บ
สวัสดีครับผม
ตามสัญญา
มาตามสัญญา
ตามบรรทัดตามเวลา
นัดไว้
ตามมือตามวัน
มือไทยทำอยู่ตอนนี้คือวันที่ 6 เมษายน
แม่น
2568
แม่น
เพราะว่าพ่อไสวนัดไว้ วันที่ 6เด้อจะจับคู่ให้
แม่น
เขาควายแท้บอกแห้งได้ไหมน้อง
มือนั่นให้ เอ้าคือบอกเสียงคอยแต่มือนี่
ผมว่าคอยหรอก
เบิดแห้ง
โอ้
ฮะ
บอกนี่ละ
บ่คอยดอก
เบิดแห้งดิ
ว่าเหมือนเหลือ
ฮะแต่เบิ่งกำมึง เอ
โอ้
ว่ามันไม่ใจไม่ใจบุกขึ้นอย่างไม่ใจ
เด้อ
อบุกคือเขาเมียงเนาะ
ฝันแม่นอะไรแล้วอ่ะ
แม่น มัน
ข่อยว่าได้ฝันเนาะข่อยเรียกสูตรเนาะ
นี่สูตร
ไปยังไงเอามองไหม
มา
ผมไม่ก็ถือเข้าละ
ฮะ
บ่ได้ถ่ายมุมเก่าได้เนี่ยเอิ้นเรามาทางนี้มันเย็นแน่ไกลถนนพร้อมอยู่หม่องหันมันไกลถนนเสียงรถ
เปิดปัดเปิดปัดเนาะ
ย้ายมาหม่องไม่ ห้างหมองเฮงหม่องนี้ดีนะ มันสิเป็นจังได
มันจะเป็นยังไงวะที มันจะมานบ่
เอา
ง่ายหม่องไม่ง่ายหม่องไม่มันสิมานบ่
จังว่า
ฮะ
เอาขาเดียวไปเหรอล่างอ่ะ
ฮะ
ว้ายก็จะโหดแท้โหดโพดขาเดียวนั่น
เม็ดเดียวปะ
คลิปก้อนนั้นมาตามตั้งแต่
ต้นนี้
ต้นวิกเนาะ
ต้นมือนะ
ให้ไปเลข หลักไป8กับ2เนาะ
แม่
8กับ2แต่ว่าพระท่านได้จับคู่ให้เอามื้อนี้มื้อนัดว่าวันที่6สิจับคู่ให้แล้วก็สิปล่อยให้เบิดเลย
แม่
ปล่อยให้ครบเลยแม่นบ่ครับ
แม่แม่
เตรียมเขียนเฮา
มโหแล้วว่ามันนั่นให้แปลกับสองบ่ทันหูหลักเด้
บ่ท่านได้ฮู้บ่
หลัก
สิเขียนบ่
หน่วยหลักสิบหลักร้อยก็บ่ฮู้แม่นบ่
แม่ เอาเลยเอา
ฮะ
เม็ดเดียวดิ
บ่
เอาตามสูตรแล้วมันนี้
มัน
เอา
ตัวนี้แหละ
หลายเม็ดด้วยมันเป็นหลายเม็ดด้วยแหละ
บนสามตัว
เอา
ข้างล่าง สัก สองหาง
สองหางสามหางดิ
สองหางสามหางละ
เอา
กันไว้แน่
ทำไปสามตัวเนาะ
จะไฟเน้นๆเอาให้เพิ่น
ทำไปสองตัวเนาะ
เอาให้เขียนว่าในตัววิ่งก่อนบ่ อันสิแยกบนล่างบ่
แยกแล้วเนาะบ่เอาแบบเขามันหลายปวด
เที่ยวนี้สิแยก
หันมาพี่เจ้าไม่ต้องไปหันมาพุ่น
เว้ย มันปวดหัว เอาบนเอาบนสามตัวเนาะ
นะ บนอ๋อ
092เอา
บน
092คือเลขหลักบ่
จับคู่ให้ได้บ่นี่
จับปูแล้วนี่เลขหลักคือวิ่งเก้าเอา
เอาตัววิ่งก่อนเนาะ
วิ่งเก้าก็แปดเอา
เอาวิ่ง
วิ่งเก้าก็แปด
บนวิ่ง9กับ8
สิเขียน
แม่นเก้าก็แปดเป็นไปที่เก้าเนาะ
วิ่ง9กับ 8พี่น้องเขียนไปพร้อมกันเด้อ
โอ้ตัวมัน เก้าก็แปด แปดก็
9กับ8
แม่
9กับ8 วิ่ง
มันมาตรงนั้นดิ
บน เขียนแล้ว
สามตัว
3 ตัว
สามตัว
092
นั่นมันจะย้อนหลังตี
692
แต่ว่าเจ้า029โยนลงน้ำแล้ว
แล้วอยู่นั่นไหนเนาะงวดนี้มันบ่คืองวดบ่หันดิ
ฮะ
งวดนี้บ่คืองวดบ่หันดิ
เจ้
ใช่ว่า092โยนลงน้ำแม่น้ำมูลแล้ว
คุณหันกล้องทางคุณ
โอ้มันบ่คือกัน
คุณจะเขียนอยู่ทางนี้
ฮะ
บ่คือกัน
นะ3ตัวยังก็
092
เขียนเลยเด้อ
เดี๋ยว
เราว่าจังได
เอาบ่หันโยนเขาต้องน้ำโยนงวดนี้บ่ได้โยน
งวดนี้มันมาเข้าสูตรเรา
เนี่ย
มันมาเข้าสู่ที่งวดเนี่ย
ให้ตัวใดก็
092
งวดก่อนเราโยนลงน้ำเพราะว่ามันในสูตรเราบ่มี
ไอ้สูตรนี้เลย
งวดนี้มันมีแล้วเดี๋ยว
เออด่ะ
แหม
เออน่ะ
แมนถูกต้อง
902หรือ9ไอ้ 092นี่
เอาตัวใดขึ้นก็
092
092เนาะ
แมน
มา เอา มันได้ตามนี้เด้สูตรเราอ่ะ
เลข 092เนาะ
โยนน้ำบ่จมตัวสนะ
บ่เหลือจมยังเลย
งวดนี้บ่โยนเราอ่ะ
โอ
โยนบ่ได้เลย้ แล้วก็
เราไปงมกลับขึ้นมาแล้ว
แมน
เจ้าใส่แหไหนงมขึ้นมานี่
<laughs>
ฮะใส่แหที่แหหางมขึ้นมา
692
เรียกกับ692
แมน
มีจักหาง
สองหางกันละแต่ว่าสองตัวที่ให้82ตัวนึง
สองหาง
692
แมน
692
มาเก่าวันเนี่ยเอาไปตาม
มักเก้า
มักเก้า
วงกลมเก้า
ถ้าสองตัวได้ป่ะเนี่ยบนน่ะ
92ก็วันนั่นแหละ92ก็วัน82
ฮะ
92ก็82นั่นแหละ
โอ้น้อยป่ะ
928
เอาจะไปนั่นแค่ตัว
9282
เอา
คนตัว เด็ดดิ
เนี่ยเอาที่กามองข่อยมันเขียนได้พอดี
นะถูกต้องแล้ว
เด่นเก้ามันปะ
เป็นกระดาษเลยดิ
เดินเก่าแล้วเดินเก่าเด้อ
เอา เด่นเก้าตีวิ่งบนน่ะ
มาแน่นอนละ
อันนี้ข้างล่าง
วงกลมแดงๆเลยนะ
อันนี้ข้างล่าง
บ่สนเหล็กดับเด้อ
ฮะ
บ่สนเลขดับ
มึงดับเข้าไป แต่ว่ามันดับสามเลย แต่บอกมึงต้องเห็นเหล็กเลยบอกมึงดับกู
เอาบัดนี้ ล่าง
ล่างเอา วิ่ง
ล่างเป็นหยัง
4เนาะ
วิ่ง สี่ตัวเดียว
4เม็ดเดียวเนาะดีกว่าเนาะ
สี่ตัวเดียวเลยวิ่งล่างอ่ะ
แม่ไม่เดียววันเดียว
เอามา
ตัวเดียว ในตัวเดียว ในตัวเดียว
เอาให้ตัวเดียวเลยวิ่ง
สี่
แม่น
เม็ดเดียว
วิ่งล่างสี่ตัวเดียว
เม็ดเดียว
จับคู่
จับคู่42เม็ดเดียวเนาะ เอากันดีบ่
กันน้ำแม่
42กับหยังกันจะไปจะขังไง
42เอา
42กับ
เดี๋ยวจะบอก
เดี๋ยวสิบอกเขียนก่อนเขียน42ก่อน
42
ที่กันจากหาง
ที่กัน
42ข้างล่างวิ่ง4เม็ดเดียว
42กับหยัง
42กับ41
ซ้ำนั่น
แม่น ที่เป็นที่สองเท่านั้นเอา
เอาเลยนะ
เขียนไปโดดแน่นอนตัวเดียวตัวเดียวโคโรนี่ไหม
เอาเขียนแล้วเขียนแล้วมา
ฮะ
ที่สองเนี่ย
เราอยากเอาตัวเดียวโคโลบนนะ
เดี๋ยวตัวเดียวเนี่ยแล้วฮะ
เอาคอยวงกลมให้เพื่อนเนาะ
เสียวตัวเดียว42ไอ้42ตัวเดียวโคโลเลย
เอาที่หนึ่งกันขาดทุนเนาะ
กันขาดทุน
กันไว้ห้ามมันหลุดห้ามหลุดเต็มเนาะ
ตอนนั้นละ
42 41
แม่นมีที่สองตัวเดียวว่าต้องกลับหรอก
โอ้
กลับถือว่าผิดว่า
อ๋อถ้ากลับถือว่าผิด
ตัวเดียวโคโลเลย
วงกลมให้แดงๆ3 ตัววงกลมตัวไหน
แมน ตามตัว
092บ่
092ตัวตัวมากหลายอ่ะงวดอ่ะ
ตัวมักแห้งเตี่ยโอ้บางหันคือจับของเขาโยนลงน้ำเหรอ
<laughs> ว่าโยนลงน้ำ มันมาเข้ากันดิ
ฮะ
มันมาเข้ากัน
บางหันคือจับโยนลงน้ำ
วันนี้มีสองวันเนี่ยแต่ว่าประเด็นสองดอก
แม่นบ่
แหม
อ้าว
เอา
บ่มีสองเจ้าบ่ได้กินดอกงวด
แล้ว
ฮะ
เนี่ย
แล้ว
บ่มีสองมาได้กิน
บ่อันนี้ขอบ่ได้เล่นสองก็จริงอยู่แต่ขอจับคู่ให้
เขียนหมดครบทุกกระบวนการแล้ว
มีเท่านี้แล้ว เฮ็ดแล้วเฮ็ดดีแล้ว
เฮ็ดดีแล้ว
เฮ็ดดีแล้วที่ถ่วนแล้ว
แม่น
ครบ13สูตรแล้ว
แม่นตามจริงไอ้ที่สองตัวเดียว
42บ่ต้องกลับ
บ่ต้องครับกันที่หนึ่งไว้
โอ้ยพี่น้องก็กลับนำแน่เด้อห้ามมันออกตัวกลับ
ก็แล้วแต่
เดี๋ยว ขึ้นแต้มลดแต้มอีกบ่ คือจังอัน37ออก36เด้
ก็วางแต่ละเจ้า
อันนี้มัน 42มันจะเป็น43บ่หรือจะเป็น หยังอีกบ่
เอา
บ่สามบ่ดอกสามอ่ะ
สามบ่เอา บ่มีสามเลยตัวของเรา
ปัญหาสามารถทั้งปีเด้สามนึง
อ๋อมันก็มีอยู่สามแต่ว่ามันเป็นเลขร้อย
ครับ
เอา
เป็นเลขของร้อยมันบ่เขานะ
บ่ได้อธิบายยากดอกเพราะว่าเขียนละเอียดแล้ว
ตามจริงเที่ยวสามนั่นเราบ่เอาดีกว่าบ่สามเอาแต่ที่ตัวเดียว
เขียนให้ละเอียดแล้วเด้อพี่น้อง ตัววิ่งบนนี่มี9กับ8เน้นไปที่9วงกลมให้สีแดงๆเนาะ3ตัวพ่อไสวจับคู่ให้092นี่คือตัวเน้น แล้วก็2ตัวก็ตัดออกมาจากนั่นก็เป็น92แล้วก็มีอีกทางหนึ่งก็692แต่ว่ามันเป็นยังเขาเป็น82
มันเด้แปดตัวหนึ่งเด้
เดินตัวเปลี่ยนดิ
โอ้
เด่นแปดเด้
มันมีตัววิ่งอยู่8ตัวหนึ่งเนาะ
เจ้าที่ไปใส่
เราจะไปใส่รอด
เลยเอา
รอดด้วย
8มาใส่เป็น 82มีซ้ำนั่น
แมนว่าสุดเลขดับ
บน
ไม่สุดเลขดับ
ข้างล่างวิ่ง4จับคู่42 41เน้นไปที่42นะครับ
สี่สองเม็ดเดียวครับผม
ครบถ้วนตามขบวนการ
ครบถ้วน
มีตำแหน่งตัว
ฮะ
มีตำแหน่งตัว
มีซ้ำนี่
จะไปตัวไหนบ่ได้ไหม เดี๋ยวที่สามก็ไปบ่ได้
42นี่ไม่ต้องกลับปกติ
แม่ที่สามไปบ่ได้เดี๋ยว83ก็ไปบ่ได้อีก เอาลงเฮ็ดเบิ่งหมดแล้ว ลงทุนหมดแล้วไม่ได้เลขตาย มาเดี๋ยวสามน้ำนี้ใจอ่ะ
บ่มีไปตัวอื่นเลย
ไปบ่ได้ไหม ไปเดี๋ยวตัวเดียว
ไปได้ 42กับที่หนึ่ง
ที่สองตัวเดียวเสร็จแล้วขวัญมันเอาอ่ะ
โอ้ มันใจแห้งวัน
มันแม่นมั่นใจมันมีเท่านี้เขาได้เท่านี้
พี่น้องเคยติดตามให้พ่อไสวนี่กับพี่ข้อเนาะล่างแล้วนี่เพราะว่าล่างงวดบางหันเราให้37มันออก36งวดนี้เราให้42เม็ดเดียว
พี่ข้อเนี่ยเพิ่ง
อ๋อ
แม่น ที่ซื้อ32ทีก็โอ้เดี๋ยวแจ้งมักเนาะ
แต่ กับบ่ฮู้ละเนาะ
อันนี้ฟังซื้อแต่ว่าสามนี่มันเป็นนั่น
ครับ
ก็เลยงานเพื่อกันละไม่ได้มักสามกับมักมันออกไปแล้วไหมมันออกบนล่างไปแล้วถือว่าบ่ออกอีก
อ๋อครับ
คิดว่า เนาะ
แกมีชั้นนี่เนาะ
กับบ่แน่
กับมีตำหนิสิ
บนล่าง บนล่างตัววิ่งให้ครบแยกบนล่างให้เรียบร้อย
แมน มีแน่นอนวัน
แต่ที่สองนี่ ตัวเดียวอยากให้ตัวเดียว
แม่ใหญ่ตัวเดียว
41นี่เป็นสำรองไว้เนาะ
แม่สำรองไปซื้อ
ครับ
ฟื้นฟื้นฟื้น
ฟื้น
ฟื้น
41ฟื้นให้ซื้อ
ฟื้นให้ซื้อ
โอ้
ห้ามมันออกกันไว้
กันไว้
เอา
แต่มีแต่แท้ละ
สี่เนี่ย
42เนี่ย
นี่แท้
แม่42
42
สองคนอาจจะมาแฮง
สองมาแฮง
แม่นสองวันเนี่ยไม่บนก็ล่างมาติดสองแน่นอน
ไม่บนก็ล่าง แต่ว่าวิ่งบนล่างคือให้ 8 กับ
โอ้ รอตัวจับคู่เนาะ อันนี้มันตัวเด่นเขาคือเด่นคือตัวเด่นอ่ะมันตัวเด่นสอง
โอ้
แต่ข่อยบ่ให้ตัวเด่น ข่อยให้ตัวเอาตัวจับคู่เลย
โอ้ เป็น 92 เลย
มันตัวเด่นน่ะ มันเด่นที่สุดก็คือสี่จังซี่นะ
ครับ
เลขล่างอ่ะ แม่นบ่ล่ะ สองตัวสำรอง อันนี้เด่นสี่กับสองนี่มันก็คือนายเกียรตินะ
ครับผม
เอา บ่ได้หลายตัว
โอเคครับผม
แต่บนก็มี 8 กับ 9 เท่านั้นละ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
8 9 กับมัก 8 9 ก็เอา
เอา
แม่นบ่ ที่มาที่เก้า
ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอา ขอบคุณพ่อครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โชคดี โชคดีครับที่บ่ต้องเป็นห่วงดอก ชัวร์ ชัวร์อยู่แล้ว งวดเนี่ย ชัวร์อยู่แล้ว 42 เลยชัวร์ จังได๋ก็ถืก
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม